ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
สวัสดีค่ะ ฉันนางอรพิมพ์วรรณเลิศค่ะ โคกหนองนาพัฒนาชุมชนหมู่5บ้านหนองแวงตำบลโนนแดงอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิค่ะ
นางอรพิมพ์ วรรณฤกษ์ ออกแบบพื้นที่ตามศาสตร์พระราชา มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกและใช้ในชีวิตประจำวันตลอดปี โดยปกติจะอาศัยน้ำฝนมาใช้ในการทำการเกษตรเป็นหลัก ทำให้เมื่อประสบภัยแล้ง น้ำไม่เพียงพอได้รับความเดือดร้อนเสมอ เมื่อปรับพื้นที่ทางการเกษตรให้เป็นโคกหนองนา ช่วยกักเก็บน้ำให้มีใช้ตลอดทั้งปี ส่วนนาและคลองไส้ไก่ก็สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้ บนโคกปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง ในหนองเลี้ยงปลาไร่นามีข้าว หัวคันนามีพืชผักไว้เก็บกิน ทำให้สามารถเก็บผลผลิตไว้บริโภคในครัวเรือนได้อย่างไม่ขัดสน ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียง มีการแปรรูปผลผลิตในพื้นที่ เช่น กล้วยเบรกแตก ไข่เค็มสมุนไพร หมูตะไคร้ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ ตรงตามหลักพอกินพอใช้พออยู่พอร่มเย็น อันเป็นขั้นพื้นฐานจากทฤษฎีบันได9ขั้น สู่ความยั่งยืนตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง หากมีผลผลิตเหลือก็เก็บผลผลิตขายเพื่อสร้างรายได้ มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นางอรพิมพ์สามารถเป็นวิทยากรหรือครูพาธรรมได้ โดยมีกลุ่มนักเรียนจากโรงเรียนในพื้นที่และเครือข่ายโคกหนองนา เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เอามือสามัคคี มีฐานเรียนรู้คนเอาถ่าน ปลูกรัก ปลูกผัก การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเกี่ยวสีตีข้าว การทำปุ๋ยจากเศษวัชพืช การห่มดินและกิจกรรมหาอยู่หากิน ขับเคลื่อนด้วยการให้การแบ่งปันและการช่วยเหลือกันไม่ต้องใช้ทุนจำนวนมากในการบริหารจัดการ
ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ ที่มีโครงการแบบนี้ให้ประชาชนค่ะ แล้วได้ทั้งความรู้แล้วได้ไปอบรม เราก็ไปดูที่ที่อื่น แล้วก็มาปรับปรุงพื้นที่นาเรานะคะ แต่ก่อนเราปลูกอ้อยปลูกมันค่ะ เดี๋ยวนี้เรามาทำอย่างนี้คือเรามีอยู่มีกินนะคะ เป็นคลังอาหารค่ะ มีอยู่มีกินแล้วเราก็ไม่เหนื่อยมากเหมือนแต่ก่อน แต่เราก็อยู่ได้ค่ะอยู่ได้นะคะค่ะอยู่แล้วก็มีความสุขเพราะว่าเราทำของเราเอง อยากกินอะไรเราก็ปลูก ปลูกแล้วเราก็ได้ขายค่ะ พอได้ขายเราก็มีเงินมาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราไม่ต้องไปดิ้นรนว่าต้องปลูกอ้อย ราคาอ้อยตามอ้อย ราคามันตามมันนะคะทีนี้เราไม่ต้องไปดิ้นรนกันกับเขา เราเอาแค่พออยู่
เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่งในใจตลอดเวลา เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ